สวนยางพารา นี่หลักกิโล ออกมาจากที่นางปูมาฮอดสวนไอแอดพอดีกิโลหนึ่งนะค่อยเห็นสะพานละ สะพาน ดูซุ้ม ต้นยางพารามันจะงาม แล้วเบิ่งมันสวยงาม ทิวแถวของ ต้นยางพาราเนาะ อืม งาม สวยงามถ้าเฮ็ดแปลน นึกว่ามันกด <laughs> ยางมาแต่หึงไม่ได้กด โอ้ย นี่ทางแยกเข้าไป สวนยางทางใน ทางแยกเข้าไป ทางแยกซอยเข้าไป หน้า นางปู แม่เอาดินถมมาสามสิบรถแล้ว ยังไม่พออยู่มันยังไม่สูง เป็นการเดินออกกำลังกายเนาะ ยามมื้อเช้า คันได้ย่างคู่มื้อคือสิแข็งแรงดีว่ะ ออกกำลังกาย ในห้วยเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจี ถึงแล้วค่ะ ถึงนาแล้ว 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 ถึงนาป้าแก้วแล้ว ฝนตกเมื่อวานนี่ก็ดิ ชุ่มชื้น อืม ฝนตกน้ำยางเลย ไหลทิ่มจะได้ ล้นกระโปะ <laughs> เอาตัวนี้คือบ่มีอันนั้น คือบ่มีน้ำฝน มันล้นออกมาเหลือแต่น้ำยาง เข้าสวนผักก่อน เดี๋ยวจะเอาอัน เอาถุงใส่ขี้แกบคือเขาเจ้าเอ็ดหน่อไม้เนาะ เพื่อหน่อไม้มันตั้งขึ้นนะ เขาเจ้าเอ็ดงามๆหน่ออวบเป็นตะกินแท้ หน่อไม้หน่อไม้ มะพร้าวน้ำหอม กล้วยหอม กล้วยหอม ปิดไปส่วนหลายแล้ว บ่ค่อยมีละ เหลือน้อย ปิดไปแจกพี่น้อง เอ้ย เอา คือหลุดลงมา โอ้ใหญ่เร็วแท้วะ เมื่อวานก็มีทันใหญ่ น้ำเต้ายาว ได้มาเดียว เดี๋ยวจะเอาแนวมันไว้ ปลูกต้นมะขามส้มไว้ น้ำเต้า น้ำเต้า เขาจงไว้แต่ซุ่มมันไม่ย่อน อยู่ถึง จะได้เอาไว้เอ็ด แนวเอ็ดเพอปัน พี่ปันน้องปุกิน ผู้เคยเดียวก็ได้กินลายว่าสัน เยอะแยะ แต่ตัวนี้มันจะแก่แล้วมันคือจัง เน่ายังวะ นี่นี่คล้ายๆว่าเนานะ นี่ มันเป็นอันนั้น แมงวันทองหลาย นี่ทานตะวันก็ขี้ร้ายแล้วบัดนี้ คออ่อนแล้วนี่ เออ หย่อนหัวหย่อนลงละ หัวหย่อนแล้ว คืนลงเร็วแท้ยังวะ ได้สิบห้าถึงเดือนหนึ่งมันฮอดอยู่บ่เดือนนี่ยันบ่ฮอดว่ะ สิบห้ามื้อนี่สิฮอดอยู่ น้ำเต้าใหญ่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ป้าแก้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาน้ำเต้าใหญ่ เอาไว้เอ็ดน้ำเต้าหายน้ำกินใหญ่เด้ บักใหญ่เลยหน่วย